เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภในเดือนในเดือนสุดท้ายของปีจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ชาวราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณ ถือว่าทำงานได้ ต้องเตือนนิดนึงนะคะว่าการงานของคุณต้องทำอะไรให้มีความละเอียดรอบคอบนิดนึงนะคะ อย่าทำอะไรผลีผลามหรือทำอะไรเร่งด่วนเกินไป ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ และมีความละเอียดรอบคอบถึงจะดี ถ้าคุณขาดความละเอียดรอบคอบเนี่ย ทำอะไรหุนหันพลันแล่นตัดสินใจเฉียบพลันโดยไม่คิดหน้าคิดหลังดีๆเนี่ย จะทำให้คุณพลาดงานหลายๆอย่าง สิ่งที่ดีๆควรที่จะเกิดกับคุณมันก็จะไม่เกิดนะคะ ขอย้ำว่าคุณควรที่จะมีความละเอียดรอบคอบให้มากกว่าเดิมนิดนึงค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ส่วนเรื่อง การเงินค่ะ ของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ อืม ต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าการเงินคุณอาจจะไม่โฟลว์เท่าที่ควร ก็มันก็จะโยงมาจากเรื่องการงานเมื่อสักครู่นะคะว่าถ้าการงานของคุณทำอะไรแบบลวกๆไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดี คุณก็อาจจะมีการเสียทรัพย์ได้โดยที่ โดยใช่เหตุ ไม่ใช่การเสียทรัพย์แบบด้วยความเต็มใจ เพราะว่ามันจะมีการผิดพลาดจะเสียทรัพย์จากการผิดพลาดจากการทำงานค่ะ ความรักค่ะ ของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ค่อนข้าง ดีนิดนึงเนาะ แต่ถามว่าดีถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ยังไม่ค่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ เพราะว่า ก็คุณอย่างที่บอกเนาะ คุณอาจจะหงุดหงิดมาจากเรื่องการงานการเงิน บางครั้งบางคราวอาจจะมาลงกับคนใกล้ตัว มาลงกับคนรักของคุณ ต้องอย่างที่บอกค่ะ เดือนนี้เน้นใจเย็นๆนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ สุขภาพค่ะ ของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ต้องบอกว่าอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ อย่าเครียด ต้องบอกว่าสุขภาพของคุณเนี่ย ส่วนมากแล้วมันจะอยู่ที่ความเครียดซะมากกว่า จึงได้บอกไงคะ ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะว่าชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ทำอะไรอย่างละเอียดรอบคอบ อย่าสุกเอาเผากิน และอย่าทำอะไรแบบลวกๆค่ะ ถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภชาวราศีพฤษภจะมีไหม มีบ้างนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากมายอย่างที่เราหวัง โชคลาภมาจากไหน มาจากตัวคุณเองค่ะ คิดดีทำดีคุณก็จะมีโชคลาภนะคะ สิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีพฤษภของคุณเนี่ย ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินทอง เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกมาตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าทำอะไรในเดือนนี้ให้ทำด้วยความระมัดระวังและมีสติไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก และก็เรื่องสุขภาพของคุณค่ะ สิ่งเสริมดวงสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภควรที่จะไปไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ คุณอยู่ที่ไหนก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดของคุณค่ะ เพื่อที่จะเสริมเรื่องความมั่นคง ความมีสติให้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับเดือนนี้นะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอย้ำเตือนนิดนึง สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ทำอะไรให้มีสติรอบคอบให้มากๆเข้าไว้ค่ะ เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องการเงินและก็สุขภาพค่ะ ชาวราศีพฤษภของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยค่ะ หรือถ้าใครอยากคุยกันเป็นการส่วนตัว ทัก ทักมาได้ที่ ไลน์ แอด มี แอสไซน์ นำหน้า เอ็ม โอ เอ็ม ที เอช โอ เอ็น ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ